วอลเล็ตนะคะ
ครับ
วันนี้จริงๆแล้วประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง
อืม
แล้วเราต้องติดตามอะไรบ้าง
อืม
วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยนะคะกับอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นอีกหนึ่งมุมมองและกันคุณผู้ชมกับนายแพทย์วรงค์
อืม ครับ
เดชกิจวิกรมค่ะ ท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีค่ะสวัสดีค่ะหมอวรงค์ค่ะ
อืม สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีสวัสดี ครับคุณจิติมาและก็ท่านผู้ผู้ฟังครับ
คุณหมอคะวันนี้ต้องขอมุมมองแล้วก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับเงินดิจิทัลเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะว่าถ้าถามแบบง่ายๆประชาชนอยากรู้เลยตอนนี้ประชาชนอย่างเราเนี่ยต้องรู้อะไรเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตบ้างคะคุณหมอคะหรือว่าเราต้องจับตาอะไรเป็นพิเศษบ้าง
คือผม ผมผมคิดว่าสิ่งที่ต้องรู้ต้องทำใจไว้ก่อนนะว่าอาจจะไม่ได้
ให้ทำใจเลยเหรอคะ
อืม
ค่ะทำไมคุณหมอทำไมถึงอาจจะไม่ได้
คือ ผมเอาตรงนี้แป๊บเดียว คือคือถ้าเขาตั้งใจจริงผมคิดว่าเขาน่าจะต้องออกเป็นพระราชกำหนดออกไปเลย
อ่
อืม
แล้วดำเนินการตามที่คิดไว้เลย
า
แต่
ครับ
ค่ะ
การที่ออกเป็นพระราชบัญญัติผ่านขั้นตอนมันต้องผ่านทั้งหกด่านทั้งด่านกฤษฎีกาด่านคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ด่านสสด่านสว
อืม อืม
ดีไม่ดีด่านศาลรัฐธรรมนูญรวม
ค่ะ
อืม
ทั้งด่านองค์กรอิสระก็คือผู้ตรวจเงินแผ่นดินผู้ปปชอะไรเนี่ยผมว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะการออกเป็นพระราชบัญญัติแล้วอ้างว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนมันดูขัดแย้งกันที่ผ่านมาประสบการณ์ทางการเมืองของผมเนี่ยไม่เคยมีพระราชบัญญัติกู้เงิน
อืม
คือผ่านยากใช่ไหมคะอ่าค่ะ
อันนี้คือประสบการณ์ที่ผ่านมา
อือฮึ
ใช่ถูกต้องเพราะว่า
ค่ะ
อือฮึ
มันขัดแย้งเองมันย้อนแย้งถ้าเร่งด่วนคุณต้องออกเป็นพระราชกำหนดแต่อันนี้บอกจำเป็นเร่งด่วนแต่ออกเป็นพระราชบัญญัติ
อืม ครับ อืม
มันเลยดูอันนี้อันนี้คือประเด็นภาพใหญ่ก่อนนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับอืม
ประเด็นถัดมาในการใช้เงินเช่นกันสิ่งที่ประชาชนยังไม่เข้าใจเราต้องถอดคำพูดของคุณเศรษฐาเป็นบรรทัดบรรทัดผมเอาเฉพาะที่ที่แบบพ่อค้าแม่ค้าแล้วกันที่ถือว่าเป็นเป็นประโยชน์ของเขาโดยตรงคำพูดที่บอกว่าใช้แอปเป๋าตังค์มาร่วมกับบอกเราพูดถึงแอปเป๋าตังค์ปั้งชาวบ้านทั่วไปเข้าใจว่าจะมีเงินเข้าหลังจากที่ขายของ
อือฮึ
และเงินนี้จะไปใช้ได้นี่คือการเข้าใจจริงเพราะผมถึงจำเป็นต้องมาย้ำตรงนี้แต่ต้องเคลียร์ให้เห็นภาพมันว่าเขาใช้แอปเป๋าตังร่วมกับบอกและเขาย้ำว่าเป็นเงินดิจิตอลหลังจากที่รัฐบาลชุดนี้ได้ใช้ขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่สองประเภททันทีเลยนะ
อืม อืม
มันมีเงินประเภทหนึ่งกับเงินประเภทสองทันทีที่เป็นเงินบาทเงินบาทประเภทหนึ่งคือเงินสดที่เราใช้เนี่ยสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายและซื้ออะไรก็ได้ตามเจ้าของเงินใช้แต่เงินประเภทสองคือเงินดิจิทัลของรัฐบาลที่อ้างว่าเป็นเงินคุณเศรษฐาพูดชัดเจนว่ามันจะเป็นเงินบาทเหมือนกับเงินในในกระเป๋าของพี่น้องแต่มันไม่ใช่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายไม่สามารถชำระสินค้าและบริการตามที่รัฐบาลกำหนดไว้สิบกว่าอย่างดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าตลาดหาบเร่แผงลอยพี่น้องต้องเข้าใจ
อืม อืม
ว่ามันไม่ใช่เงินผ่านแอปเป๋าตังตามที่พูดกันว่าแอปเป๋าตังแต่มันคือเงินดิจิทัลหรือเงินบาทประเภทสองไม่สามารถไปใช้อะไรได้ตามใจชอบและที่สำคัญที่สุดก็คือที่น้องขายของได้แต่ขึ้นเงินไม่ได้อันนี้คือหัวใจสำคัญถามว่าทำไมขายของได้แต่ขึ้นเงินไม่ได้เพราะว่านายกเศรษฐาพูดว่าร้านค้าทั่วไปร้านเล็กร้านน้อยหาบเร่แผงลอยไม่ต้องอยู่ในระบบแวต
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่การที่จะขึ้นเงินได้มันได้อยู่ในฐานภาษีคือต้องเสียภาษีประจำปีของเขาต้องเสียภาษีร้านเล่ร้านเล่หาบเร่แผงลอยไม่ได้เสียภาษีดังนั้นทิ้งขายได้ก็ขึ้นเงินไม่ได้และที่สำคัญที่สุดคือแม้ร้านไหนอยู่ในฐานภาษีกว่าจะขึ้นเงินได้ต้องรอหกงั้นงั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปต้องต้องเข้าใจประเด็น
อ่าต้องเสียภาษี อืม ค่ะ นะคะ นั่นคือส่วนหนึ่ง แล้วขออนุญาตย้อนไปในเรื่องของการออกกฎหมาย ก็คือถ้าออกพรกทำได้ แต่มันอาจจะแบบว่าต้องออกกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนจริงๆ มันออกได้จริงเหรอคะกับภาวะแบบ
คือในเมื่อเขาอ้างว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนถ้าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยทั้งรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบร่วมกับพรบวินัยการเงินการคลังมาตราห้าสิบสามก็เขียนไว้ชัดเจนว่าใช้ได้จำเป็นเร่งด่วน
ค่ะ อืม
ถ้ารัฐบาลเข้าใจเองนะอันนี้ผมมองในมุมรัฐบาลแล้วนะ
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลเข้าใจเองว่านี่มีความจำเป็นเร่งด่วนคุณจะต้องออกเป็นพรกพระราชกำหนดแต่การที่คุณบอกว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนแต่คุณไม่ออกเป็นพระราชกำหนดคุณมาออกมันเป็นพระราชบัญญัติ
อืม
อืม
ผมเลยสันนิษฐานมันมีโอกาสที่จะถูกคว่ำ
อา
อือฮึ
ค่ะ
ตามด่านต่างๆที่ผมอธิบายให้ฟัง
ครับแล้วก็ถ้า
อืม
ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยมันอาจจะเป็นนิยามที่แตกต่างกันหรือเปล่าว่า เอ่อ เร่งด่วนยังไง แต่ แต่ว่าคุณกลับไปใช้ในวิธีปกติ ซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณ เอ่อ เจ็ดแปด เดือนใช่ไหมคุณหมอครับ อย่างน้อยกว่าจะผ่านออกมาเนี่ย
เป็นคำถามที่ถูกต้องนะฮะที่แสดงเห็นกับผมมา
อืม
<chuckles>
ที่ถูกต้องเพราะมันย้อนแย้งกันเองถ้าคุณบอกเร่งด่วนรัฐบาลอีกอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์แม้แต่คุณยิ่งลักษณ์หรือแม้แต่ท่านพลเอกประยุทธ์คุณปูเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จะออกเป็นพระราชกำหนดหรือพรกเพราะมันเร่งด่วนถ้าเร่งด่วนก็ตอบออกเป็นพรบเป็นอำนาจของรัฐบาลที่สามารถเอาเงินมากองได้เลยและหลัง
อืม อืม อืม
ค่ะ
จากนั้นแล้วค่อยเอาเสนอเข้าสู่
ครับ
คำถามถามว่าถ้าคุณเศรษฐาคิดว่ามันจะเป็นเร่งด่วนทำไมไม่ออกเป็นพรกทำไมมาออกเป็นพรบหรือพระราชบัญญัติที่มันย้อนแย้งกัน
แต่ว่าข้อเหตุข้ออ้างของข้อเหตุข้ออ้างของเขาก็คือที่ออกเป็นพรบเพราะว่าอยากให้
นี่นี่คือหลักครับ
เอ่อ ใช้กลไกของ เอ่อ สภาในการที่จะตรวจสอบเพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกฝ่าย
ฟังขึ้นไหม
คือฟังไม่ขึ้นหรอก
<chuckles> ครับ
<chuckles>
คืออย่าลืมนะครับผมอธิบายต่อ
อืม
ค่ะ ๆ
ถ้าสมมติว่ามันจำเป็นเร่งด่วนออกเป็นพระราชกำหนดผมยกตัวอย่างสมัยคุณตู่จำเป็นเร่งด่วนเพราะมีโควิด
อืม
ค่ะ
อืม
ประชาชนต้องอยู่บ้านไม่ได้ทำงานโอเคจำเป็นเร่งด่วนแจกเงินประชาชนหรือว่าออกโครงการคนละคนละครึ่งอันนี้มันจะเป็นเร่งด่วนและเรื่องเหล่านี้มันก็ต้องผ่านสภาอยู่ดี
ครับ อืม อืม ครับ
อืม ๆ
นึก
ครับ
ค่ะ
ภาพออกไหมฮะ
อืม
ค่ะ ๆ
คือหลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณก็ต้องผ่านสภาอยู่ดีถูกสภาตรวจสอบอยู่ดี
อืม
ค่ะ
ถ้าสภาคว่ำขึ้นมามันก็ต้องหยุดยังไงก็ต้องถูกตรวจสอบจากสภาแต่เพียงแต่ว่ากระบวนการมันก็จะเร็วกว่ากันดังนั้นถ้าคุณคิดว่าจำเป็นเร่งด่วนคุณต้องออกเป็นพรกเท่านั้นไม่ใช่มาออกเป็นพรบแล้วก็ดึงไปอีกหลายเดือนมาก
อืม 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 อืม
อืม
มันจึงดูย้อนแย้ง
ค่ะ
ครับ หรือว่าเป็นเพราะว่าการเมืองหรือเปล่าครับคุณหมอ เพราะว่าถ้าหากออกเป็นพรกเนี่ยใช้อำนาจของฝ่ายบริหารไปก่อน แล้วก็เกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน
เพราะว่ามันมันเริ่มพูดง่ายๆคือเขาคงคิดไม่ถึงว่านโยบายนี้จะถูกต่อต้านจากประชาชนจำนวนมากในทุกระดับของ
อืม อืม
อ๋อ
ประชาชน
ครับ
ค่ะ
เริ่มเริ่มไม่มั่นใจเริ่มไม่แน่ใจว่ามีความเสี่ยง
อืม อืม
ค่ะ ๆ
สงสัยกลัวคุกรออยู่หรือเปล่าถ้าออกเป็นพระราชกำหนดแล้วเพราะความผิดมันสำเร็จเลย
อืม
แล้วเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอคะ ที่บอกว่าเขาอาจจะหาทางลงด้วยแบบ เออ ออกแล้วนะ
<clears throat>
แต่ว่าไปต่อไม่ได้โดนคว่ำไปเสียก่อนอะไร
ผมก็มองตรงกับคำถามนี้ฮะผมเคยโพสต์เฟซบุ๊กเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าผม
อืม ครับ
ค่ะๆ
สันนิษฐานแล้วนะว่าคุณกำลังจะหาแพะเราต้องยอมว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ทั้งไม่ตรงทั้งไม่ตรงหลักการและ
อืม
อาค่ะ
ไม่ตรงใจประชาชนเดี๋ยวผม
ค่ะ
อืม
ขยายผลนะตรงนี้การที่เขาออกเป็นพระราชบัญญัติมันเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันใช้จะไปไม่ได้
อืม
แต่ทำไงดีล่ะถูกด่าเยอะแล้วนี่
อืม
ว่า คุณสัญญาว่าจะไม่กู้แต่คุณกู้ซึ่งถูกด่าเยอะมากอย่างน้อยออกเป็นออกเป็นพระราชบัญญัติผ่านขั้นตอนต่างๆถ้าไปตกในขั้นตอนไหนจะได้บอกประชาชนว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยคัดค้านที่เขาจะช่วยเหลือประชาชนถ้าตกขั้นตอนกฤษฎีกาอาจจะด่า
อา
อืม
ถ้าตกในขั้นตอนศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะด่าศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อืม
<chuckles>
ว่าเนี่ยรัฐบาลจะทำรัฐบาลมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะช่วยประชาชนเต็มที่จะทำเต็มที่เนี่ยคนพวกนี้มาขัดขวางการช่วยเหลือประชาชนเพราะผมเคยมีบทเรียนตอนที่ผมตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าว
อืม
ค่ะ ๆ
และเขาก็เอาเอา ไอ โอ ขึ้นด่าผมว่าผมเนี่ยขัดขวางการช่วยเหลือชาวนาเหมือนกันผมไม่เกี่ยวผมเคยผ่านเหตุการณ์นี้
อืม
ผมก็เชื่อว่าถ้ามันตกในขั้นตอนไหนเขาก็จะใช้
อ๋อ
ไอ โอ ปั่นกระแสเต็มที่ว่าเนี่ยเห็นไหมเขาต้องการจะช่วยคนจนช่วยประเทศชาติกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คนเหล่านี้ไม่ต้องการให้ช่วยเห็นพอพอพอเดาได้นะฮะ
น่าจะเป็นทางลง <chuckles>
อือฮึ
อ่าอันนี้งั้นผมถึงบอกว่าโครงการนี้เนี่ยย้ำนะฮะ
ค่ะ ๆพอจะนึกภาพออก
อืม
โครงการนี้นอกจากไม่ตรงปกไม่ตรงหลักการแล้วก็ไม่ตรงใจประชาชนผมชี้เห็นประเด็นคำว่าไม่ตรงปกคุณบอกว่าคุณจะแจกห้าสิบหกล้านคุณจะแจกคนอายุปีขึ้นไปทุก
อืม
อืม
คนและคุณคาดการณ์ว่าจะมีประมาณห้าสิบหกล้านคนแสนหกล้านบาทสิ่งที่ผมต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างแรงคือทำไมวันนี้คุณบอกเงื่อนไข เจ็ดหมื่น บาทเงินเดือนกับ
อืม
อืม
ห้าแสน บาทเงินเก็บเงินฝากธนาคารแสดงว่าคุณศึกษาไม่รอบคอบคือในในเชิงนโยบายแล้วพรรคการเมืองเวลาแถลงนโยบายหาเสียงมันต้องสารนโยบายนี้อย่างรอบคอบและ
อืม
อืม
และชี้แจงได้ทุกเงื่อนไขแต่อยู่ๆคุณอ้างผมว่าผมรับฟังความคิดเห็นคือมันฟังเหมือนดูดีแต่ในทางในในทางหลักการแล้วถ้าเป็นผมผมต้องยืนในหลักการที่หาเสียงมา
อือฮึ
เพราะผมถือว่าผมศึกษามารอบคอบแล้วแต่การที่คุณมายอมปรับเท่ากับว่าคุณศึกษาไม่ไม่รอบคอบและคุณอ้างว่าคุณรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เขามาตลอดในเรื่องทำไมไปแจกคนรวยแ
อืม
ค่ะๆ
ต่ถ้าคุณแน่จริงคุณก็ยืนในหลักการ
ก็ต้องแจกให้หมดใช่ไหม
อืม
วันที่คุณเป๋ถูกไหมฮะเขา
คะ? <chuckles>
อืม
ค่ะ
เป๋ถูก
อือฮึ
เขาหนึ่งเขาไม่ตรงปกละ
อือๆ
ครับ
และอันที่สองที่หนักกว่าไม่ตรงปกคือไม่ตรงหลักการคุณพูดชัดเจนว่าจะไม่กู้คุณใช้ภาษีผมอ่านรายละเอียดตอนที่คุณแถลงหลักการนี้กับทางกกตนะ
อืม
ตั้งแต่เงิน สองแสนหกหมื่น ล้านบาทจากเอ่อที่ที่สามารถเก็บได้
อืม
แล้วมีภาษีเพิ่มขึ้นอีกแสนล้านแล้วปรับปรับเปลี่ยนงบประมาณแสนหนึ่งหมื่นล้านแล้วก็สวัสดิการที่ซ้ำซ้อนอีกเก้าเก้าเก้าหมื่นล้านเศษห้าแสนหกหมื่นล้านแต่สุดท้ายคุณมากู้อันนี้มันขัดหลักการชนิดแบบว่ามันขัดหลักที่ที่ไม่น่าจะยินยอมได้เดี๋ยวภาพนะไม่ตรง
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
ปกไม่ตรงหลักการและไม่ตรงใจประชาชนคือประชาชนอยากได้เงินสด
ค่ะ โอ้
อือฮึ
คุณจะมาทำเงินของประเทศที่คุณอุตส่าห์จะกู้มาซึ่งเป็นเงินชั้นหนึ่งชำระหนี้ได้ตามกฎหมายมาไปกลายมาเป็นเงินบาทชั้นสองเลย ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเลย
โอ้ ค่ะ ๆ
อืม
ไม่สามารถค่าบริการได้เลยและค่าอื่นอีกหลายรายการนี่ฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว ก็คือทำใจใช่ไหมคะว่าอาจจะไม่ได้ ไว้สัก ห้าสิบห้าสิบ ไหมคะหรือว่าไม่ได้เลย
ผม
ดูแล้ว
ผมสันนิษฐานนะ
อะฮะ
สูงมากว่าจะ
อืม
<chuckles>
เพราะในทางการเมืองคนที่อยู่ที่อยู่ในวงการเมืองและกลุ่มการเมืองเข้าใจการเมืองจะรู้เลยว่าถ้ามันจำเป็นเรื่องด่วนมันต้องออกเป็นพระราชกำหนด
ค่ะ เป็นพรก. อืม
อืม
ถูกไหมฮะแต่วัน
อือฮึ
อือ ๆ ๆ
นี้ออกมาเป็นพระราชบัญญัติที่เรารับรู้อยู่แล้วใช้เวลาไม่น้อยกว่าหกเดือนแต่มา
อืม
ค่ะ
อ้างว่าจะเป็นเรื่องด่วนมันย้อน
แล้วทีนี้ถ้า
เอาล่ะ
ถ้าหากว่ามันลงเอยว่ามันอาจจะไปตกในขั้น กาหรือมันอาจจะเข้าสู่ครม.แล้วครม.มีมติมันมีความแตกต่างกันยังไงไหมครับคุณหมอว่าถ้ามันผ่านขั้นตอนไหนอะไรไปยังไงแล้วความรับผิดชอบมันไปตกกับใครถ้าหากผ่านครม.ครม.ต้องรับผิดชอบแต่ถ้าหากไม่ผ่านครม.คุณเศรษฐาจะรับผิดชอบไปคนเดียวหรืออะไรอย่าง
คือ คือเราเราต้องยอมรับว่าเรื่องนี้คือนโยบายรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทย
อือฮึ
อย่างน้อยๆด้วยหลักการของรัฐบาล
ครับ
มีความรับผิดชอบไม่ได้ไม่ว่าจะสะดุดในขั้นตอนไหนด้วยหลักการนะเพราะอย่าลืมว่าสิ่งนี้มันเป็นนโยบายหาเสียงใหญ่ของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาลคุณเศรษฐาหลักการหลักการกว้างๆนโยบายทางการเงินถ้าถ้ามันตกไปรัฐบาลไม่ลาออกก็ยุบสภาอัน
ครับ อืม อืม อือฮึ
ค่ะ
นี้คือหลักปฏิบัติ
ค่ะค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นกระบวนการของประชาธิปไตยโดยทั่วไปแต่ถ้าแต่ถ้าต่อนะ
ละ ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
สมมติผ่านได้สมมติผ่านได้แล้วก็ดำเนินการได้สร้างปัญหาขึ้นมาได้สร้างปัญหาขึ้นมาอันนี้มาไล่ละใครจะต้องติดคุกบ้าง
อืม อืม อืม
อืมก็
อันนี้ก็มาว่ากัน
<chuckles>
คือเหมือนไล่ย้อนหลัง
อืมครับ
อืม
อ่ะค่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเรื่องไปรออยู่ที่องค์กรอิสระ
ทุกองค์กรแล้ว
ถูกยื่นไปหมดแล้ว
ทีนี้ครับเห็นไม่ชัดครับคือคือคือวันวันนี้เนี่ยกระบวนการเตรียมเอาเข้าคุกมันพร้อมแล้ว
ทุกเรื่องเนี่ยก็ถูกไปหมด อืม
ถามว่าพร้อมยังไงปปชเตือนแล้วนะ
อืม
อืม
อ่าผมผมย้ำผมย้ำแค่ปปชพอเพราะตอนสมัยโครงการรับจำนำข้าวปปชเคยมีหนังสือเตือนรัฐบาล
อ่า ปปช.เตือนละอ่าอ่าค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วรอบนี้ปปชก็เตือนแล้วหลังจากนั้นแล้วเกิดถ้าความผิดสำเร็จตั้งปุ๊บเอาละเราค่อยมาไล่ว่าใครควรจะเข้าคุกบ้าง
อืม
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะหมอวรงค์
อ่า
เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อว่าจะไปยังไงต่อ
เดี๋ยวลุ้นก่อนเรื่องดิจิทัลแต่ว่าแถมนิดนึงครับคุณหมอครับเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยจะครบสามเดือนนี้จะยังไงดีครับ
<laughs> คุณหมอขอนอกเรื่อง
คือผมคิดว่า
<laughs>
คุณทักษิณจะมีส่วนในการที่ทำให้รัฐบาลเศรษฐาอยู่ลำบาก
อ่
อืม
ผมยืนยันนะฮะคือจริงๆอ้างความเป็นนักประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยกระบวนการประชาธิปไตย
า อืม
ครับ
แต่สิ่งที่คุณทักษิณทำมันเป็นการอำนาจที่เหนือรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดรัฐธรรมนูญมาตราสามบังคับใช้กฎหมายที่ต้องเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณเป็นใครเพศวัยอาชีพวรรณะอะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
มันต้องเท่าเทียมกันแต่คุณเห็นคุณมาใช้อภิสิทธิ์เหนือประชาชน
อืมครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าประชาชนผิดและเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยมีปัญหาในอนาคต
อืม คุณหมอคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สองนะที่จะถึงข้างหน้านี้น่าจะครบสามเดือนเนี่ยน่าจะมี take action อะไรออกมาเยอะมากกว่าสอง หนึ่งเดือนสองเดือนหรือเปล่าครับ
ด้วยด้วยหลักการถ้าหนึ่งเดือนสามสิบวันก็เป็นอำนาจของ
อืม อืม
ของอธิบดี
ราชทัณฑ์
ครับ
อืม ค่ะ
หกสิบวัน
อืม
หกสิบวันนี่คือปลัดกระทรวงต้องต้องรายงานปลัดกระทรวง
ค่ะ
งั้นผมข้อมูลเชิงลึกเท่าที่ผมทราบมีความพยายามกดดันที่จะให้คุณทักษิณออกจากในต้นธันวาคมข้อมูลเชิงลึกนะฮะ
ครับ
อืม
คือโดยอ้างว่าจะมีการพระราชทานอภัยโทษแล้วก็เอาคุณทักษิณกดดันร่วมกับนักโทษคนอื่นๆแต่ก็
อืม อือฮึ
อืม
ไม่เป็นไรคุณจะทำมันก็แล้วแต่ผมผมเชื่อว่า
อือฮึ
ท้ายมันจะเหมารวมทั้งรัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทยที่คุณกำลังปล่อยให้คนคนหนึ่งแล้วมันจะเป็นตาบาปยาวเลยนะ
อืม อืม
อันนี้น่าสนใจค่ะคุณหมอ
อืม
เดี๋ยวเราติดตามประเด็นนี้
อืม
สองประเด็นนี้เดี๋ยวติดตามต่อค่ะ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวอาจจะต้องเชิญหมอวรงค์มาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลให้ข้อมูลกันอีก วันนี้ขออนุญาตรบกวนเวลาของคุณหมอวรงค์เพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณนะคะ
อือฮึ
ที่ให้เกียรติกับทางรายการมาร่วมพูดคุยกันค่ะคุณหมอ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณหมอครับครับ
ครับ สวัสดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ